ใต้ร่มเงาแห่งข้า โอ๊กโบราณ ข้าผู้หยั่งรากลึกอยู่ในผืนดินมาเนิ่นนาน จนฤดูกาลเลื่อนผ่านนับหมื่นครั้ง มองเห็นเงามนุษย์เกิดขึ้นและดับไปราวสายหมอกเหนือหุบเขา เสียงหัวเราะของทารกและเสียงสะอื้นของคนชรา เคยผ่านลำต้นข้ามาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าสังเกตเห็นไม่เคยเปลี่ยนเลย คือความใฝ่รู้ของมนุษย์ที่มักเดินวนหาความหมายของชีวิตระหว่างการเห็นแก่ตน กับการให้แก่โลกและวันนี้ ข้าขอเล่าให้ฟังในฐานะไม้ใหญ่ที่หยั่งรู้ด้วยความนิ่งอันยาวนาน เรื่องของการพิจารณาประโยชน์ตนโดยไม่ตกไป ในฝ่ายเห็นแก่ตัว ข้าเริ่มเห็นรากแห่งปัญญานี้ตั้งแต่ครั้งที่ลมแรกพัดผ่านหลังการสร้างโลกไม่นานนัก มนุษย์น้อยคนเข้าใจว่าการเห็นแก่ตนมิใช่การเอาตนเป็นศูนย์กลาง หากแต่คือการรู้ว่าตนอยู่ณที่ใดในท่ามกลางแห่งสรรพสิ่ง เมื่อใดที่เจ้ารู้จักตนเองอย่างแท้จริง เมื่อนั้นเจ้าก็รู้แล้วว่าจะให้โลกได้อย่างไร โดยไม่สูญเสียความเต็มของตน ในยามที่ข้าเป็นเพียงต้นกล้า ข้าเฝ้ามองไม้เล็กไม้ใหญ่แย่งแสงกันโดยไม่หยุดพัก บางต้นยืดกิ่งเกินแรงของตนจนหักโค่นกลางพายุ บางต้นซ่อนตัวในเงาจนไร้ใบที่จะดูดซับแสง แต่ข้าเลือกที่จะเติบโต พอดี ไม่สูงเกินปัญญา ไม่ต่ำเกินศรัทธา ข้าหยั่งรากลึกเพื่อดูแลตนเองก่อน แล้วจึงยื่นกิ่งออกเพื่อให้ร่มเงาแก่โลก มนุษย์ก็ไม่ต่างจากไม้ เจ้าจะช่วยใครให้ลุกขึ้นได้อย่างไรหากตัวเองยังทรุดอยู่ในดินโคลน เจ้าจะจุดไฟให้โลกได้อย่างไรหากตะเกียงของตนยังไร้น้ำมัน นี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่คือธรรมชาติของการอยู่รอดเพื่อให้ได้ เพราะต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาย่อมไม่อาจให้ผลไม้แก่ใคร เจ้าอย่ากลัวที่จะเติมเต็มตน อย่ากลัวที่จะหาความสุขของตนก่อน เพราะนั่นมิใช่การปิดตาไม่มองโลก หากแต่คือการเปิดใจให้พร้อมจะเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง ข้าเห็นมนุษย์มากมายที่อ้างความดีแต่ความดีนั้นมักแฝงกลิ่นแห่งความกลัว กลัวจะถูกกล่าวร้าย กลัวจะดูเลว กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ พวกเขาทำดีเพื่อโลกแต่ไม่ได้ทำดีเพื่อใจตนเอง ดังนั้นความดีนั้นจึงแห้งแล้งเหมือนใบไม้ในฤดูหนาวที่ร่วงก่อนถึงเวลา ข้าขอพูดในนามของความนิ่งที่ผ่านพ้นกาลเวลาว่า การเห็นแก่ประโยชน์ตนอย่างมีปัญญา คือการฝึกให้รู้จักว่าเราคือใครและเรามีเพื่ออะไร มันคือการรู้จักพลังของเราขอบเขตของเราและหนทางที่เราจะใช้พลังนั้นให้เกิดคุณแก่โลก เบนทัมเคยกล่าวว่าความสุขสูงสุดคือของคนส่วนมาก แต่ข้า ในฐานะไม้เก่าผู้มองเห็นชีวิตในทุกฤดู จะบอกว่าความสุขส่วนรวมเริ่มจากรากที่ความสุขส่วนตน ไม่มีผืนป่าใดเขียวชอุ่มได้ถ้าต้นไม้แต่ละต้นยังแห้งแล้ง ข้าจึงไม่ปฏิเสธการเห็นแก่ตนแต่ข้าเห็นว่าประโยชน์ตนที่แท้ต้องเป็นประโยชน์ที่ไม่ขัดต่อความสมดุลของโลก เมื่อข้าดูดน้ำจากดินข้าไม่ได้แย่งจากใครข้าเพียงทำตามหน้าที่ของรากเพื่อส่งชีวิตขึ้นไปยังใบที่คอยให้ร่มเงาแก่ผู้อื่น เมื่อใบข้าร่วงมันก็กลายเป็นปุ๋ยคืนสู่ดิน นั่นคือการให้โดยไม่ต้องสละ เจ้ามนุษย์ผู้เดินด้วยเท้าที่อ่อนนุ่มเจ้าชอบพูดถึงความเสียสละแต่กลับกลัวความมั่นคงในตนเอง จงรู้เถิดว่าความเสียสละแท้จริงจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเจ้าเต็ม เพราะผู้ที่ยังพร่องจะไม่สามารถให้ได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน อย่ากลัวจะรักตนเองอย่ากลัวจะดูแลจิตใจตน เพราะการรู้จักตนอย่างอ่อนโยนคือการเปิดทางให้เจ้าเข้าใจความเจ็บของผู้อื่นได้ลึกซึ้งขึ้น ข้าเห็นเหล่านักปราชญ์โต้แย้งกันเรื่องคุณธรรมมาหลายยุค มีทั้งผู้ถือหลักเหตุผลของอริสโตเติล ผู้ว่าคุณธรรมคือความสมดุล มีทั้งผู้ยึดประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสรณะ แต่ข้าบอกได้เพียงว่าสมดุลนั้นเริ่มจากใจที่ตั้งมั่น ผู้ที่ฝึกใจได้มั่นย่อมรู้จะให้โดยไม่ต้องถูกบังคับและรู้จะหยุดเมื่อการให้กลายเป็นการทำร้ายตนเอง เหล่ามนุษย์เอ๋ยเจ้าชอบพูดว่าอยากเปลี่ยนโลก แต่โลกไม่ต้องการให้เจ้าเปลี่ยนมันหรอก โลกเพียงต้องการให้เจ้ารู้จักอยู่กับมันอย่างสมดุล ข้าเองอยู่ตรงนี้ได้หมื่นแสนปีก็เพราะข้ารู้ว่าควรยื่นกิ่งเมื่อใดและควรถอยรากเมื่อใด นี่คือศิลปะแห่งการอยู่ร่วม อยู่โดยไม่แย่ง อยู่โดยไม่ยอมสลายตน วันหนึ่งเจ้าอาจถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่า เรากำลังเห็นแก่ตนหรือเห็นแก่โลก คำตอบนั้นอยู่ในความนิ่งระหว่างลมหายใจหากสิ่งที่เจ้าทำทำให้ใจสงบไม่เร่าร้อนไม่รอคำชื่นชม จงรู้ไว้ว่าเจ้ากำลังทำตามสัญชาตญาณแห่งปัญญาไม่ใช่แห่งความกลัว ในฐานะโอ๊กโบราณข้าไม่อาจเดินทางแต่ข้ามีรากไม่อาจพูดแต่ข้ามีใบที่ส่งเสียงเมื่อสายลมผ่าน ข้าไม่แสวงหาผลประโยชน์แต่ข้ารู้คุณค่าของการยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตนเองนี่คือสิ่งที่ข้าอยากฝากเจ้า การพิจารณาประโยชน์ตนมิใช่เพื่อกักเก็บแต่เพื่อไม่ต้องรอ มิใช่เพื่อหลบหนีแต่เพื่อยืนหยัด มิใช่เพื่อยึดมั่นแต่เพื่อรู้จักวาง จงเติมเต็มตนก่อน แล้วการให้จะไหลออกมาเองเหมือนน้ำซึมจากราก จงยืนมั่นด้วยความสงบแล้วความดีจะเบ่งบานโดยไม่ต้องประกาศ เมื่อวันใดเจ้าเข้าใจว่าการเห็นแก่ตนคือการรับผิดชอบต่อพลังแห่งชีวิตที่ตนได้รับมา เมื่อนั้นเจ้าจะหยุดทำดีเพื่อให้ใครเห็นแต่จะทำดีเพราะมันคือธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ที่เต็มแล้ว และหากวันใดเจ้าอ่อนแรงจงมาพักใต้ร่มเงาข้าเถิด ข้าจะเล่าอีกครั้งเรื่องของการเห็นแก่ตนที่งดงามพอจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งโลก